อันนี้มาเข้าตัว mindset สองรูปแบบนะครับ Fixed mindset กับ growth mindset Fixed mindset คือ mindset ที่ถูกตรึงไว้ mindset ที่เชื่อว่าทุกอย่างมันได้แค่นี้แหละ เต็มที่ได้แค่นี้แหละ มันโตกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันสุดความสามารถแล้ว จะเอาอะไรอีก ใช่สิ เธอมีพรสวรรค์นี่ ฉันไม่มี <laughs> ประมาณนี้นะ Fixed mindset นะ ส่วน growth mindset นะครับ ถ้าเจอปัญหาเนาะ โอ้ ท้าทายจังเลย น่าสนุกจังเลย เฮ้ย ปัญหานี้แปลกใหม่ ถ้าเราได้เข้าไปแก้ปัญหาได้ไม่ได้ช่างหัวมัน อย่างน้อยเราได้เรียนรู้ เฮ้ย ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้ เราจะโตขึ้นอีกระดับหนึ่ง เฮ้ย ปัญหาเยอะๆนี่ก็ดีนะ มันทำให้เราเก่งขึ้น ยิ่งปัญหาหลายรูปแบบนะครับ เราแก้ได้เราก็ยิ่งท้าทาย แก้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้จุดๆๆ อันนี้คือรูปแบบของการคิดของ growth mindset ฉันพัฒนาได้ ฉันได้ลอง อย่างน้อยก็ได้ทำผิดก็ช่างมันครับ อันนี้คือรูปแบบของ growth mindset เรามาต่อกันเลยนะครับ seven mindset นะครับ กรอบคิด เจ็ด ตัวนะครับ ที่ฝังอยู่ใน growth mindset อีกทีนึงนะครับ เราลองมาทำความเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเราเผื่อเอาไปพัฒนานะครับ พัฒนากรอบ mindset เล็กๆ ที่ฝังอยู่ในนี้ทำให้มันสร้างขึ้นมาเป็น growth mindset อันแรกนะครับ everything is possible ทุกอย่างเป็นไปได้ คนที่มีกรอบ mindset แบบ growth mindset นะครับ จะคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ เราไปทำงานกับคนอื่นแล้วคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นทำได้ไหม เป็นไปได้ เราทำงานให้ดีขึ้นได้อีกทำได้ไหม เป็นไปได้ เราแก้ปัญหานี้แก้ได้ไหม แก้ได้ เราอาจจะต้องลองลองฝึกนะครับ อันนี้เป็นการฝึกฝึกคิดแบบใหม่ ถ้าคนที่มี growth mindset โดยธรรมชาติเนาะเขาเขาจะคิดไปแล้วนะครับ เขาคิดแล้วเขาเชื่อแบบนั้นด้วย เขาคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ เขาไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมา อันที่สองนะครับ passion first mindset นะครับ คืออะไร passion ก็คือสิ่งที่เราหลงไหล สิ่งที่เราชอบ first ก็คือมาก่อนนะครับ passion first ก็คือเอาความหลงไหลมาก่อน ทำแล้วมีความสุขอ่ะ เอาความสุขนำ เอาความหลงไหลนำ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องมีเหตุ ไม่ต้องมีผลอะไรก็ได้ครับ แค่ชอบ แต่คิดว่าใช่ ก็ลุยเลย อันที่สามนะครับ we are connected นะครับ คือพวกเรามีความเชื่อมโยงกัน ไม่ปัดเรื่องออกจากตัว ทุกเรื่องมันเกี่ยวกับเราอ่ะ อ่า มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ มันเกี่ยวกับเราอยู่นะเรื่องนั้น เรามีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนั้นอยู่ เรามีส่วนทำให้เกิดสิ่งนั้น ทั้งสิ่งที่แย่ ทั้งสิ่งที่ดีนั้น คนที่มี growth mindset จะไม่ปฏิเสธตัวเองนะครับ ไม่โยนความผิดให้คนอื่น ข้อที่สี่นะครับ one hundred percent accountable mindset ไม่เกี่ยงความรับผิดชอบ มันจะมี responsible กับ accountable นะครับ responsible นะครับ เป็นหน้าที่ตาม job description เป็นหน้าที่ตามที่เขามอบหมายมา ส่วน accountable คือไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย แต่เขาเรียกว่าเป็นความรับผิดชอบทางอ้อม ต่อให้ฉันไม่ได้ใช่ไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบฉันโดยตรง แต่ฉันรับผิดชอบเรื่องนี้ ฉันมีส่วนกับเรื่องนี้นะครับ ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ อ่ะ ถัดมานะครับ Attitude of gratitude gratitude แปลว่าความสำนึกในคำขอบคุณ รู้คุณ รู้บุญคุณประมาณนี้ครับ สมมติมีใครมาทำดีกับเราเนาะ มาทำดีกับเรา ทำให้เราได้ประโยชน์ ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ จะรู้สึกขอบคุณ อ่ะ ถัดมานะครับ ข้อ หก live to give mindset นะครับ อยู่เพื่อเป็นผู้ให้ มันจะมี give กับ take นะครับ give คือเป็นผู้ให้ take คือเป็นผู้รับ บางคนที่มี mindset แบบผู้รับนะครับ ก็จะร้องขอไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยคนอื่นนะ เป็นฝ่ายร้องขอแบมือขออย่างเดียว ส่วนคนที่มี mindset แบบเป็นผู้ให้เนาะ จะคิดว่าฉันจะให้อะไรคนอื่นได้บ้าง ฉันจะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์เขาได้บ้าง ฉันมีคุณค่ากับคนอื่นยังไงได้บ้าง อยากจะให้ อยากจะแบ่งปัน อยากจะช่วย อันที่เจ็ดนะครับ time is now mindset คือทำทันที ว่าง่ายๆ คือทำทันที อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำทันที ไม่เกี่ยง ไม่รอเวลา ถ้าเป็นคนที่ time is now จะ เฮ้ย ทำเลย เฮ้ย เอาเลย คิดออกปุ๊บแล้วลุยเลย ถ้ามันไม่เดือดร้อนใคร ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดี สรุปนะครับ seven mindset นะครับ กรอบความคิด เจ็ด แบบที่ฝังอยู่ใน growth mindset อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราพัฒนา mindset เหล่านี้ได้นะครับ มันจะช่วยเติมเต็ม growth mindset ให้เข้มแข็ง กระบวนการนะครับ ในการปลด fixed mindset แล้วก็ปลูก growth mindset แบบง่ายๆนะครับ ให้เราฟังเสียง mindset สมมติมีสถานการณ์หนึ่งเข้ามา แรงงานต่างด้าวคนพม่านะต้องการความช่วยเหลือเขาอยากจะลางานด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่พอไปแจ้งหัวหน้าปุ๊บปรากฏว่าหัวหน้างานบอกว่าไม่ให้ลา จริงๆเขามีเหตุผลสำคัญนะครับ แต่ว่าหัวหน้างานไม่ให้ลาเพราะว่างานมันงานมันหยุดไม่ได้ ปรากฏว่าแรงงานต่างด้าวก็เลยไม่รู้จะทำไงครับปรึกษาพี่ฟ้าดีกว่า พ่อแม่ฉันป่วยอ่ะ ฉันต้องรีบไปอ่ะ ฉันต้องรีบเดินทางอ่ะ ฉันต้องไปแล้วอ่ะ อ่ะพอเจอสถานการณ์นี้นะครับ พี่ฟ้าก็เลยนะครับ ฉันกำลังยุ่งงานของฉันอยู่ คิดในหัวอยู่นะครับมาอีกแล้วเนี่ยเพิ่งสองเคสเมื่อเช้านี้เจอไปแล้วสองเคส อันนี้มาพักเที่ยงมาอีกแล้ว ฉันกำลังยังไม่ได้กินข้าวเลย ฉันกำลังเคลียร์งานอยู่ พักเที่ยงก่อนได้ไหมคิดในหัวนะนั่นก็ เหมือนตีโพยตีพายอ่ะจะจะไปแล้วจะไปแล้วอ่ะให้เรานะครับ ฟังเสียง mindset ของตัวเองว่าณตอนนั้นเสียงที่เราตอบกลับเข้าไปเนาะเสียงที่มันกำลังดังอยู่มันเป็นเสียงของ fixed mindset หรือ growth mindset ถ้ามันเป็นเสียง fixed mindset ก็ให้เรารับทราบว่านี่คือเสียง fixed mindset ฉันกำลังหงุดหงิด เป็นเสียงของ fixed mindset ดัง หรือนะครับ หรือ เฮ้ยเขาเดือดร้อนอะไรวะ เฮ้ยทำไมเขาดูรีบๆร้อนๆช่างคนเฮ้ยอยากจะช่วยเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง หรือมันเป็นเสียงแบบนี้เป็นเสียงของ growth mindset อ่ะพอเราฟังเสียง fix mind อ่ะฟังเสียง mindset เสร็จนะครับ เราแค่ต้องยอมรับเนาะประเด็นแรกต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นเสียงของ fix หรือ growth mindset ที่มันดังอยู่ เสร็จแล้วนะครับ step ที่สองนะครับให้อันนี้เราต้องมีสติกับตัวเองนะครับ ตอนนี้เราเข้าใจความแตกต่างของ fix mindset กับ growth mindset แล้ว ให้เราเลือกรับฟัง growth mindset ให้เยอะๆ เสียงมันดังอยู่ในหัวเรานั่นแหละ ให้เราเลือกที่จะฟังขยายเสียง growth mindset ให้มันดังมากๆครับแล้วก็แย้งกับ fixed mindset ให้ได้ แล้วก็ลองพลิกดูว่า สมมติเสียง growth mindset มันไม่มานะ หลีเราจับได้ปุ๊บเราหลีมันลงเสร็จแล้วให้เราคิดว่าแล้วถ้าเป็น growth mindset เขาจะคิดยังไง ลองพลิกกลับมา เปิด growth mindset ให้มันดังขึ้นถ้าเป็น growth mindset เขาจะคิดยังไงวะถ้าเราไม่มีสติอยู่กับตัวเองนะครับเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เราคุมความคิดตัวเองไม่อยู่ตอนนั้นมันก็จะไปตาม fixed mindset สีหน้าแววตาเราจะออกเนาะเราจะรู้สึกหงุดหงิดเราจะน้ำเสียงเราจะเสียงดังเราจะฮึดฮัดฮึดฮัดใส่เขามันเป็น response มันเป็นผลกระทบนะครับในการตอบสนองตามธรรมชาติปกติอ่ะเสร็จแล้วนะครับพอเสียง growth mindset มันดังเนาะพอเสียงมันดังมันชัดนะครับให้เราลงมือทำทันทีถามว่าลงมือทำทันทีอาจจะเป็นการพูดออกไป อาจจะเป็นการลงมือทำแก้ไขปัญหาบางอย่าง ตาม growth mindset ที่มันดัง growth mindset มากระซิบเสร็จแล้วก็เราก็ส่งเสียงออกไป ทำทันที ลงมือทำตามเสียงกระซิบของ growth mindset ฉลองเล็กๆนะครับอันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นระยะยาวนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างได้อย่างสมมุติน้องฟ้าจากเดิมเคยคุมอารมณ์ไม่อยู่งุดงิดงุดงิดแรงงานต่างด้าวมาคุยแปลไม่รู้เรื่องแล้วฉันรีบฉันร้อนฉันดุไปไล่กลับไปกลายเป็นว่าเฮ้ยครั้งนี้ฉันตอบสนองดีเว้ยฉันรู้สึกดีกับตัวเองฉันรู้สึกว่าฉันรับมือได้ดีขึ้นนะครับให้ฉลองนะครับคำว่าฉลองคือให้รางวัลตัวเอง อาจจะเป็นคำขอบคุณก็ได้ขอบคุณตัวเองอาจจะเป็นการอ่านฉันชอบอะไรล่ะฉันชอบกินชานมไข่มุกอ่ะให้รางวัลชานมไข่มุกสักแก้วนึง ฉลองเล็กๆอันนี้คือฉลองเล็กๆนะครับคืออะไรก็ได้ที่เราพอจะนึกออกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยขอบคุณตัวเองไว้ฉันปรับปรุงเพื่อที่จะ fix ให้ growth mindset ตัวนี้มันเข้มแข็งขึ้นครับให้เราตระหนักรู้ว่าเราพัฒนาขึ้นอาจจะเป็นการสะสมก็ได้นะครับอ่าถ้าฉันทำได้แบบนี้สักสิบครั้งฉันจะซื้อรองเท้าให้ตัวเองหนึ่งคู่อะไรเป็นการฉลอง มันจะช่วยให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้มันน่าตื่นเต้นขึ้นมันสนุกขึ้นมันมีแรงจูงใจมากขึ้นอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะต้องมีการทำต่อเนื่องคืออย่าหยุดแค่เคสสองเคสเพราะว่าเราเป็นแบบนี้มาสมมุติว่าเราอายุสามสิบแสดงว่าเราฝึกให้ตัวเองเป็นแบบนี้มาเกือบสามสิบปีแล้ว อยู่ดีๆมันจะมาเปลี่ยนแค่เดือนสองเดือนหลังอบรมมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นทำต่อเนื่องนะครับบางนิสัยบางกรอบคิดอาจจะต้องใช้เวลาสร้างเป็นห้าปีสิบปีบางกรอบคิดก็ใช้เวลาแค่เดือนสองเดือนครับอย่าท้อนะครับลงมือทำต่อเนื่อง อ่ะสรุปนะอันนี้หน้านี้นะครับเป็นวิธีปลด Fix Mindset แล้วก็ปลูก Growth Mindset เข้าไปใหม่เป็นกระบวนการที่เขาเรียกบูรณาการกันนะครับ ฟังเสียง mindset ให้ออกถ้ามันเป็นยังเป็น Fix Mindset อยู่ก็ต้องยอมรับว่ามันคือ Fix Mindset ไม่ต้องไปตกใจอะไรมันเราเราแค่ต้องการปลดมันแต่เราต้องรู้ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนมันโผล่มาตอนไหน มีสติทันตัวเอง